จะขึ้นมาเป็นปุ่มยิบยับหมดเลย คือถ้าเราเป็นเรื่องน้ำเก่งเรื่องน้ำมันต้นเนี้ยได้ดอกนานนะ
เฮียตี๋มาที่สวนน้อง
ผมก็ยังให้น้ำไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ครับ
น้องต้าอยู่ที่ช้างข้าม
อืม
ตอนนี้เฮียตี๋อยากจะแนะนำยังไงบ้าง ตอนนี้ตอนนี้
ผมเห็นปุ่มตาดอกมันยิบยับหมดเลย ไอ้ปลายกิ่งอะทุกกิ่งเลยอะ
อืม นี่นะ
อ่ามีทุกมีทุกปลายเลย ตอนเนี้ยนู่นก็มี
อ๋อ คือ คือดอกมาตุ่มตาดอก ฟอร์มตาดอกเต็มไปหมด
มาแต่แต่น้ำไม่พอ
อืม
ถ้าเราเข้าน้ำใบนี้ก็จะเข้มใบเนี่ย
อืม
ใบมันไม่ยอมเข้าสีรอน้ำ
อ๋อ พอน้ำอีก
ใช่รอน้ำ
พอน้ำ พอใบไม่เข้มปุ๊บ มันก็เลยดอกไม่มา
ใช่ พอน้ำพอพอน้ำเต็มใบนี่ดอกก็จะ
มา
ขยับ
ขยับ
ใช่
แต่
พอพอเราไม่ให้น้ำเห็นว่ามันจะต้องแทงยอดใหม่ มันเหมือนกับ อ่ามันมันไม่พอที่จะทำดอกได้
นี่ อืม
อ่า
อืม แต่จริงๆแล้วคือฟอร์มตาดอกมาเต็มเลย
ใช่ ฟอร์มระดอกมาเยอะเลย
อืม
อ่า
แล้ว
คือเราเราไม่ได้สังเกตมันไง
แล้วอย่างนี้ให้ดี
อ่า
น้ำ ตอนนี้ต้องให้น้ำยังไง
เราให้ อ่า ให้จนจุกเลยอ่ะ ครั้งแรกอ่ะ
อ๋อ
ให้แบบไหลเลย
อืม ให้แบบไหลเลยใช่
ให้แบบไหลเลย กี่ชั่วโมงอย่างน้องเขาบอกเขาให้อยู่แล้วชั่วโมง
แล้ววัน
แล้วเขาเว้นยังไงหนูเว้นเว้นยังไงตอนเนี้ย
ผมจะให้ลองให้สักสาม
อืมเว้นสองวันครับ
ชั่วโมงครึ่งเว้นสองวัน
อ่า
ใช่ครับ
ตอนนี้นะ แล้วให้ตีว่าแนะนำให้น้องทำไงนะ
อ่า ให้ลดสามชั่วโมงดู
อ่า แล้วพรุ่งนี้อ่ะ
หรืออาจจะเกินก็ได้ให้เขาสังเกตที่ดินอ่ะ
อ่า
อิ่มน้ำอ่ะ ให้สังเกตพอนิ่มปุ๊บ หลังจากนิ่มแล้วอ่ะ ให้ลดไปอีกสักระยะหนึ่ง ให้ดินมันเซ็ตน้ำให้ได้อ่ะ
อืม หมายถึงว่าวันนั้นหรือวันถัดไปแล้ววันถัดไป
วันนั้นเลย วันถัดไปก็ลดแค่ดินอิ่ม
อ๋อ แล้วเว้น เว้นกี่วัน
ลดทุกวันเลย
ลดทุกวันด้วย
ใช่ ลดทุกวันเลย ลดแค่อิ่มอ่ะ
เพื่อ
พอน้ำทำท่าไหลก็ใช้ได้
อ๋อ
อ่า เรากำลังเซ็ตเซ็ตน้ำ
ไหนไหนเห็นบอกว่ามี มีฝั่งนี้ก็มี ตีขอพาดูนิดหนึ่งว่าฟอร์มมันมาประมาณ
ใช่ใช่ ความดอกใช่ไหม
ฮะ
มันมีดอกมาแต่มันไม่ไม่เต็มใจอ่ะ
อ๋อ นี่ไง
มันกำลังน้ำมันไม่พอ
นี่ไง นี่ไง นี่มาเต็มเลยเนี่ย นี่ นี่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
อ่า
เนี่ย
ก้านมันแดง
นี่ฮะ
ออกมาแล้วมันแดง
เนี่ยเราก็ให้ดูนะ
แล้วก็ให้เราสังเกตก้านเนี่ยเนี่ย
อืม
ถ้ามันออกมาแล้วมันแห้งอ่ะ เราต้องรีบดันน้ำเลยเนี่ย
อือฮึมันจะเหี่ยวๆใช่ไหม
ใช่ เพราะว่ามันตอนเนี้ยน้ำน้ำที่ก้านเนี้ยมันโดนดึงเข้ามาที่กิ่งแล้ว
อ๋อ นี่
มันพร้อมจะขึ้นปุ่มดอก เนี่ย
โอ
คือ้ มันมาแล้วแต่เราไม่รู้ไง เนี่ยแบบเนี้ย
อืม
นี่ อันนี้คือมันดึงไป
อ่า มันดึงอาหารกลับ
นี่ฮะ เนี่ยดู นี่
อาหารโดนดึงกลับหมดเลย
อืม
ดึงกลับเพื่อมาเป็นดอก
อืม อันนี้เป็น
อืม
เป็นแนวทาง เป็นความรู้นะครับ
อ่า
เพื่อนๆ ลองทำแบบนี้ดูบ้าง
เนี่ย เราสังเกตก้านมันแดงๆเราเข้าน้ำได้เลย
อืม
เพราะมันมันเหมือนกับอาหารมันกำลังจะโดนดึงกลับหมดแล้วเนี่ยพวกแขนง
อืม คือสรุปคือแขนงมันเหี่ยวๆเนี่ยที่เห็นแขนงเหี่ยวๆแห้งๆเนี่ยมันมันหมายความว่า
อ่าแล้วมันก็แดงด้วย ใช่ใช่มันดึง ดึงอาหารเข้าเพื่อจะผลิต
มันดึง
กระตุ้นดอกละ
อืม
เพราะว่ากำลังดอกมันมีมากกว่าแขนงตอนนี้
อืม แล้วตอนนี้อย่างแขนงเราไม่ต้องทำอะไร
แขนงเราเลี้ยงไว้เลย
เลี้ยงไว้เลย
เลี้ยงไว้จนแห้งแล้วเราค่อยเอาออก
อ๋อ
พอแขนงยิ่งดันขึ้นแบบนี้ยิ่งดีเลยไม่เกะกะลูกด้วย
อ๋อ
อ่า พอเป็นลูกดอกจะเริ่มบานเราก็ขีบปลายช่วยหรือเราจะขีบเลยก็ได้
อืม อ๋อ ตอนนี้ก็ขีบได้
อ่าเราจะขีบเลยก็ได้มันเขาจะดึงอาหารกลับไปที่
อืม
ที่กิ่งหมดเลย
อืม
เนี่ยพวกเนี้ย
ดึงเฉพาะยอดอย่างเดียวเนาะ
อ่าดึงเฉพาะยอดอย่างเดียว
อืม ยอดมันมี
เพราะเราอาหารอยู่ในนี้เต็มหมดเลยเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยคืออาหารทั้งนั้นเลย
อืม
อาหารเนี่ยแหละที่จะทำให้เป็นดอก
คือ
เดี๋ยวเขาก็จะดึงอาหารเราไม่ต้องไปฉีดเยอะอ่ะ
อืม นี่
อ่า
เราติดยอด
เพราะอาหารสะสมอยู่ตรงที่ใบหมดแล้ว
เนี่ยเราติดยอดอย่างนี้ นี่
อ่า
เอายอดแค่นี้นะฮะ นี่
ยิ่งเราเข้าน้ำถึงถึงพอใบนี้เริ่มเข้มเมื่อไหร่เนี่ยดอกมันจะออกสะพรั่งเลย
อ๋อ
อ๋อ คือออกแน่ว่างั้นเถอะ
ถ้าใบ อ่าใบนี้เข้มเมื่อไหร่อ่ะ
แปลงนี้
พอใบนี้เข้มปุ๊บเขาไม่สามารถเขากินเขาไม่ดึงอะดึงอาหารเข้ามานี่แล้วเขาจะคืนอาหารกลับมา
อืม ถ้างั้นสิ่งที่ควรใช้
อ่า
นะ ก็คืออย่างที่พี่กบใช้แอปซ่า
อ่า
คือจำเป็นต้องใช้ แล้วก็ตอนนี้สะสมอาหารไปในตัวก็คือ
ใช่ครับ ใช่ใช่
สี่สิบแปด สิบแปด
อ่า
แคลเซียมโบรอน
ครับใช่ใช่ แล้วพอ
คือเราก็ฉีดจนกว่าดอกจะออกเลย
ทุกสิบห้าวัน
สิบห้าวัน
อ๋อครับ
มันนานไปไหม ห่างไหม
อ่าไม่
คือพอว่างั้นเถอะ สิบห้าวันพอ
พอใช่ เราเดินน้ำช่วยอยู่แล้ว
เมื่อก่อนผม
ที่
อ๋อ
ก็
จริง
อาทิตย์หนึ่งฉีดอาทิตย์หนึ่งฉีด
ที่จริงถ้าสวนสบายใจนะประหยัดอะเดินน้ำอย่างเดียวไม่ต้องฉีดก็ออก
อืม อืม อ๋อ ถ้าเรื่องออกอะนะ
อ๋อ
แต่เราต้องการสะสมเพื่อ
แต่สวนเขาไม่สบายใจไง
อืม
เขาไม่ทำอะไรแล้วเขารู้สึกเขาขัดอะ
<chuckles> สรุปก็คือชาวสวนไม่สบายใจ
เพราะว่าต้นไม้มันปรุงโปรตีนจากอากาศได้ แล้วในน้ำมันมีไนโตรเจนด้วย
อ๋อ เออๆๆๆๆๆ
อ่า ใช่ มันมีอาหารครบหมดแล้วอาหารเราก็เติมไว้ในต้นเต็มหมดแล้ว
เข้าใจ ใช่ๆ
เพียงแต่น้ำมันมันไม่ขับเคลื่อนไม่พอ
ผมให้น้ำไม่ค่อยถูกจังหวะ
อืมให้น้ำสำคัญ
อ่า
ถ้าให้ คนให้น้ำเก่งก็ได้
เดี๋ยววันรดน้ำอ่ะพรุ่งนี้รดน้ำรดแล้วกดให้ผมดู
อืม
ว่า
อืม
ทำวิดีโอคอล
อืม
อ่าแล้วมันจะได้เข้าใจตรงกัน
ครับ
แล้วก็ลองไปตัดปลายกิ่งดูสักต้นหนึ่ง
อืม
เราจะให้ข้อสังเกตว่าต้นที่ตัดปลายกับไม่ตัดปลายไหนจะออกดอก
ดีกว่ากัน
อ๋อ
ดีกว่ากันควรจะใหญ่กว่ากันไหมเงี้ย
แล้วถ้าเรา
อืม
มุด หมดฤดูเนี่ยเราแต่งบล็อกกิ่งอะไรเงี้ยครับ
ได้เหมือนเดิม
มันจะดีไหม
อืม
อ่า ที่ผมให้ตัดปลายอ่ะ
ตัดช่วงไหนครับ
มันมีเหตุมีผลนะ
อืม อืม ตัดเนี้ย ปลายกิ่งเนี้ย
อ่า
แบบเนี้ย
เพราะว่าทุเรียนอ่ะ เขาอาศัยดินน้ำลมไฟถูกไหม
ครับ
เขาต้องการอากาศ เขาต้องการแสง
ใช่ครับ
พอเราตัดปลายปุ๊บอ่ะ มันมีแสงแทงเข้ามาถูกไหม
ใช่
ลมมันก็แทรกเข้ามา
อืม
อืม
มันได้ทั้ง ทั้งลมทั้งไฟอ่ะ
อืม
มีนั้นเราจะไม่เปลืองยาที่จะมาฉีดให้มันติดอ่ะ
ใช่
อืม
พอมันได้อากาศ มันได้แสง
ก็ปรุงเอง
อ่าได้อากาศมันสามารถสังเคราะห์ได้
มันเป็นวิตามินใช่ไหมพูดง่าย ๆ มันเป็นวิตามินอยู่แล้ว
เหมือนเราอ่ะ ไม่ไม่อยู่แต่ในบ้านเราออกมาข้างนอกเพื่ออะไร เนี่ย
ใช่
ต้นไม้เขาต้องการแสงแดดกับอากาศเนี่ยแหละ เพราะถ้าเขาได้เขาจะแข็งแรง
อืม
อืม
มันก็ทำให้เราประหยัดสิ่งที่เราจะใช้มากขึ้น เพราะเผื่อธรรมชาติอ่ะมันช่วยเราได้เยอะ
อืม
แต่เราเราไม่เข้าใจเราก็จะไปซื้อไอ้หนุนมาเติมไอ้นี่มาเติม
ใช่
เพราะเขาบอกอันนี้ฉีดแล้วมันไม่ร่วง
เราก็ไม่รู้มันต้องการหรือเปล่า
เห็นไหม เขาต้องพูดบอกเราว่าอัน
อืม
ใช่ครับ
นี้ฉีดแล้วมันหยุดร่วงปึ๊ดเลย
หยุดร่วง
อืม
แต่สำคัญที่สุดคือพอเราเปิดช่องลมปุ๊บมีแสงเข้าปุ๊บ มันก็ไม่ร่วง
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ก็มันมาจากอากาศ ดินน้ำลมไฟอ่ะ แต่เราต้องเลี้ยงแขนงช่วยนะ ถ้าเราจะตัดปลายอ่ะ
อืม
เพราะว่าเขาจะชดเชยให้เรา
เราตัดช่วงมีดอกได้เหรอครับได้ไหม
ต้องลองอ่ะ
อ๋อ
ได้
ตอนนี้ได้เลย
อืม
ตัดดูว่าเดี๋ยวดอกมันจะออกยันปลายที่ตัดน่ะ
อืม
อ๋อ
นั่นแหละ อันนี้เป็นแนวทาง
นึกว่าตัดช่วงหมดลูกอะไรเงี้ย
อันนี้ให้ลองต้นหนึ่งก่อนก็ได้
ลองต้นเดียวก็ได้หนู
ส่วนของเราเราต้องกล้าลอง
อืม ใช่
เราไม่ต้องให้ใครมาลองเรา
อืม ต้นเนี้ยโอเคนะใบ
ก่อนพูดเราก็ลองมาก่อน
เฮียตี๋
อืมครับ
อ่าอย่างต้นนี้อะ
อ่า
ต้นนี้เราควรทำไงบ้าง
อ่า ต้นนี้เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยทางดินละ
อ่า ทางดินเราไม่ต้องใส่
เราหาต้นใหม่มาใส่แล้วสองต้น ซ้ายขวา
แต่ว่าไม่ได้หมาย หมายความว่ามันจะตายนะ มันไม่ตายหรอก
อ่า
แต่ว่ามันเพื่อ
แค่หยุด
เพื่อแย่ง
เอ่อ อาหารมันเยอะเกิน
ปุ๋ยอะ แย่งปุ๋ยในดินขึ้นมา
ระบบรากมันโดนปุ๋ยล็อกไว้อยู่
อืม ปุ๋ยมันเค็ม
มันช็อตอ่ะ
อืม
มันรากมันขยับไม่ออก
อืม ยัง ยังได้เนี่ยมี
มันออกมาแล้วมันก็เจอ มันก็หด ออกมาเจอแล้วก็หดอยู่งั้นเลย
แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ต้นนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อย
เอ่อ ที่จริงอ่ะ ตามหลักก็ยาวไปกบ ดินไปกบโคนมันอ่ะ
ๆอืม
อืม
ถ้ากบแล้วเราจะเจอสภาพเนี้ย พอรากนั้นคือสะดือของมันคือรากนั้นเขาต้องการอากาศ
อืม อา เออ
พอเรากบแล้วเขาหายใจไม่ได้ มันจะเป็นเฉพาะหน้าแล้งอ่ะ
เออ
พอหน้าฝนจะฟื้นดีเลยนะ
อืม
ๆฟื้นดีเลย
พอน้ำมันลงถึง
เออ
ดินมัน ดินมันพองขึ้นอ่ะ
พองขึ้น
พอแล้งเมื่อไหร่ ดินมันรัดเมื่อไหร่
รัด
ต้นมันจะเป็นสภาพเนี้ย
ดิน ดินอัดแน่น
มัน มันดึงอาหารเข้าไปไม่ได้อ่ะ
อืม
มันโดนดินบีบไว้อ่ะ
ครับ
แล้วมันก็จะเป็นช่วงหน้าแล้งเห็นไหม
อืม
เออเนี่ย
แต่ว่าเราให้ทางทางอากาศไปเนาะ
เริ่มรู้แล้ว
ใบ ให้ทางใบไป ปุ๋ย
แอปซ่าคอยพัด
อืม
รถ
อืม
อ่า
นี่ก็เดี๋ยวต่อจะดีขึ้น และอีกเรื่องหนึ่งอย่างพื้นที่น้องถ้าจะดีก็คือระบบระบายน้ำ เพราะว่าเมื่อก่อน
ต้อง
เมื่อก่อนเนี่ยที่ตรงนี้สูงตอนนี้ถนนมันถนนมันสูงอ่ะ
เนี่ยคน คนส่วนใหญ่เอ่อคนส่วนใหญ่เขาบอกว่าถมดินแล้วมันจะสวย
อืม
แต่ความเป็นจริงอ่ะ อ่า ความสวย สวยแล้วมันกระเป๋ามันแบนอ่ะ มันไม่สมควรที่จะสวยอ่ะ
อ๋อ คือเขาเรียกว่าไม่สวยแต่ได้ตังค์
ใช่ ให้มันเป็นร่อง คือสวยแล้วได้ต้นละไม่กี่พันอ่ะ
ระบาย อืม
แต่ถ้าไม่สวยแล้วได้ต้นสี่ห้าหมื่นอ่ะ
อ่ะ
อันนี้คือเหตุผลที่เราต้องทำ
เข้าใจ ขุดร่องอะไรร่องระบาย
อ่าต้องขุดร่องใช่ เราต้องต้องให้มันเป็นธรรมชาติของมัน
อืม
มากที่สุด
ระบบระบายอากาศระบายน้ำต้องดี
ใช่
โอเค ขอบคุณเฮียตี๋มากขอบคุณน้อง
ครับ
น้องต้า วันนี้มาชมสวนน้องต้า ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
เนี่ยมันต้องการน้ำด่วนเนี่ย